อ่าเจ็ดจัดการ จัดจัดการ
วีอาโซฉลองครบรอบหกสิบล้านวิ
โอเค แค่นี้คลิปกูไปคลิปเบสแล้วอ้าว
แค่นี้แค่นี้ก็มาคลิกเบตแล้ว
มาเลยไอคิวสร้างห้องยัง
อ่ะรูปนี้อ่ะ ฮะกูเป็นคนสร้างเหรอ
เออมึงสร้างดิ
โอเค
ทำไมเราถึงปรับ setting ได้แค่ตอนอยู่ในเกมกูไม่เข้าใจวะ
กูส่งเลขไปละเดี๋ยวเข้าห้องน้ำแป๊บนึงเดี๋ยวมา
ไฟล์ขนาดใหญ่เกิน
ยอมรับเถอะครับว่าความคิดกูมันไม่ work แล้ว คือ เข้าใจทุกอย่างแล้ว มันก็เหมือนกับการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ทั้งห้าครั้งของโลกฮะ
ไอคิวไฟล์ขนาดใหญ่เกิน
อย่างยุคออโดวิเชียน
คิว คิวหนึ่ง คิวนับสอง นรก
ฮัลโหล
ฮัลโหล
โอเค
ใครมาวะ อาชิระ
คุกกี้แบร์เฮีย
อ่าครบแล้วเหรอครับเข้ามาเลยครับ แม่
แม็กนัทไพรม์ ที่ออปติมัมไพรม์
โอ้ยงานงูตีบูไพร
เออ
กินชอมเตโมไพรม์
เอ้ยถ้าไม่ใช่เป็นเมดพรามอะ
อ่าก็โทษทีอะพอดี
ข้ากูบอกจะแรงมึงอาไปเลยไอ้เหี้ย
กูอยากเป็น Sorcerer Supreme อะ
กูจะเป็นระดับด็อกเตอร์สแตนแล้ว ขาดใครอ่ะ ไอโมเร็ว
แป๊บนึงกู setting ไลน์ให้อยู่นะ เออชื่ออะไรเมย์ไอน่า
โอ้ยจับแม่มึง เอ้ย พรุ่งนี้เรียนอีกแล้ว
ก่อนถามว่าเทโตมาจากอะไร
อ้าว
ในปี สองพันแปด วันที่หนึ่งเมษายน
ไอ้น้ำเอาไอ้น้ำเอาให้เต็มไอ้น้ำเอาให้เต็มเว้ย
คือใน
มึงพูดแล้วมึงอย่าหยุดนะ
ทูจังทูจังทูจังนั้นคือเหมือนโฟจังของญี่ปุ่น ในช่วงนั้นเขาจะเกิดกระแสโวคาลอยด์ปลอมขึ้นมา โดยเจโตะนั้นถูกสร้างขึ้นมาเมื่อหนึ่งเมษาเพื่อจะมาทำการ
ไอ้เหี้ย
หลอกแฟนคลับในกลุ่มว่า
มีเพจไอ้ดีป่ะอ่าอะไรวะ ไอ้เกมมิ่งอินไซด์เออ อ้วนนะมึงอ้วนไอ้เหี้ย
เอาเพื่อนไม่อ้วน
คุณหนักไปถึงห้าสิบด้วยซ้ำไปเลย
เพื่อนผมไม่อ้วนนะครับ
ไม่กูเป็น กูเป็นยศชั้นต่ำอะเชนแม่งไม่ติดพรามอะ
อ้าวไหว้กูดิ
ไม่ไหวเฮีย
แป๊บนึง ฮัลโหลมีใครได้ยินปะ
ได้ยินเสียงกากมาก
เบานะเบามาก
เอ่อไม่ไม่ไม่ได้เบาหรอกแต่มันไม่ชินเฉย
ฮัลโหล โอ้โหโคตรเบาเลยเบาหุ้ย
ๆ
ฮัลโหลครับโหลโหลโหล
คุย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  เดี๋ยวนะ
เออกูขอโทษก่อนไอ้เหี้ยแม่งด่ากูยันนอกเกมไอ้เหี้ย เอาเหี้ยผมไม่คุยกับเพื่อนด้วยถามได้ยินกูว่า ของจริงว่ะก่อน สัตว์รูปที่เอามาแม่งมีลายน้ำเฉยเลย คิวอะทุกคนมาพร้อมกันยัง ฮัลโหล
I'm ready.
คิวเข้ามาไม่เสร็จ
ชักว่าวอยู่เว้ย
โอ้โหปูนก่อนเกม
เอ้ยสวัสดีครับ
คุยกับใครเชนมาพร้อมกันยัง
เอามีคนเข้ามาดูไง เนี่ยออกไปแล้วด้วย
I'm ready.
ชักว่าวอยู่เว้ย
กิกิเก
โอ้โหปูนก่อนเกม
Fireball ซ้อมซ้อมซ้อม
เสียงเบาไปหน่อยกูอยากให้มันเสียงดังเหรอวะ
บางทีชื่อ
เออมันดังไม่ได้มันดังได้แค่นี้
รีอัพโหลดแต่เบแกเตอร์ใหม่
ออกไปแล้วด้วย
ขอโทษนะก่อนกิกิเก Fireball ซ้อมซ้อมซ้อม ไหนแซนวีแกเตอร์
บางทีชื่อ
เออมันดังไม่ได้มันดังได้แค่นี้
รีอัพโหลดแต่เบแกเตอร์ใหม่
ขอโทษนะก่อน Fireball ไหนแซนวีแกเตอร์
อ่าแล้วตอนนี้ ขาดใครขาดไอคิวใช่ป่ะแล้วก็เริ่มเลยไอโมเข้ามาดิ
แป๊บนึงผมบอก setting ไว้อยู่
ไอคิวคิวเป็นไอคิวเป็น ช้าวะ
หาได้ไฟล์รูปแล้วรอแป๊บแป๊บแป๊บเดียว
คิวยังไม่มาเลยซ้ำไหมเนี่ย
ไอคิวบอกไอเหี้ยบอกให้ไอเชนไลฟ์ไอเชนบอกกูไลฟ์ไลฟ์ช่องตัวเองไอเหี้ย
ของกูมีกูต้องจัดการของตัวเองดีวะ
กูเอา stream key ของตัวเองแม่งเลยจบ
เออ
ลูกไม่มีใครไลฟ์มากมาก
ไม่ฝากอย่างนี้เลยวะเอาพาวแบงค์ให้กูหน่อยดิ
ไลฟ์สามคนเหรอสามมุมมองสาม พี โอ วี
เออ
โหล
ขอให้มันช็อตมือ
ไอ้เหี้ย
โอ้โห
ใครเนี่ย
ทำไมเจ็ดรีบเหรอ
อ่าบ่าวถามดูไง
อ๋อ
รีบประเทศอ่ะ
เฮียมาดิมาดิโอ้
อืม
ฮะ
อืมอืมอืม กูขอให้ไม่สักวันมึงได้กันจริงกูอยากเห็นเยอะ
มึงน่าจะโดนคนแรกนะคนที่เล็งมึงไว้เยอะมากเชนรู้ตัวไหม
โอ้โห
ไม่รู้เหรอไอ้เชนการเล่นมืออะ
โอ้โห อันนี้ดูไม่ยากแล้วเลย
แต่ไอ้เชนรู้ตัว
หมูอ่ะเข้ายัง กูเก่งอะ
คิวมายัง
มึงอีกล่างเนี่ย
ไม่รู้เหรอไอ้เชนการเล่นมืออะ
พร้อมแล้วแต่คิวมายัง
อันนี้ดูไม่ยากแล้วเลย สามารถเพิ่มเสียงของคนอื่นได้ป่ะเสียงมันเบาเกินหมูอ่ะเข้ายัง
ไม่น่าได้แม่งมี setting ไม่กี่อย่าง
กูเก่งอะ
กูดูไลฟ์มึงที่ไรมันก็เสียงกูไม่ได้เสียงใครนอกจากเสียงมึงจริง
เออทำไงดีวะ
เสียงใครเสียงกู
เสียงอะไรกู
ไม่ไม่ไลฟ์เชน
มันปรับยังไง
ดูไลฟ์เชน
ให้เสียงไลฟ์
ไม่เสียงเชนนี่นะ
มากมากไลฟ์แล้วนะ
โอเคเลยฮัลโหล YouTube ตอนนี้ฉันจะพูด N word เป็นจำนวนสามสิบห้าคำ
กูกูจะทำไงให้ไลฟ์มันมีเสียงดังวะโมเสียงมันไม่ดังเลย
เสียงใครเสียงกู
เสียงอะไร
ไหนนะ
ไม่ไม่ไลฟ์เชน
กูจะทำไงให้ไลฟ์ไอ้ไลฟ์กูเสียงพวกมึงดังวะเสียงมันไม่ดังอะ
นี่นี่ไอ้มึงเปิด โอ บี เอส ใช่ป่ะแล้ว Desktop Audio
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วเร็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 ว
มึงปรับ
อันนี้เต็ม
ตรงกลางเลยอะ
เต็มหลอดแล้วเต็มหลอดแล้ว
เต็มหลอดแล้วเหรอมันแค่นั้นเองเหรอ
เออ เออไม่ได้แค่นั้น
กูไม่รู้อ่ะถ้างั้นกูไม่รู้ละกูรู้แค่นี้ไอ้
เหี้ย มากระซ่าไว้เหี้ย
มึงดูมึงดูมากมากเลยตอนนี้มากมากไปแล้วนะไอเชนแม่งไม่ไลฟ์กูไลฟ์เองอะ
อ่าโอเคน่าจะได้ละพวกมึงพูดดิ
ฮัลโหล
มัว
เดี๋ยวลองดิ มันปรับยังไงให้เสียงไลฟ์
ดูไลฟ์เชน
มากมากไลฟ์แล้วนะ
ไอ้เหี้ยไม่เดี๋ยวชื่ออะไรวะเดิน search คำว่ามักมากอันแรกไม่ขึ้นเลยไอ้เหี้ย
ชื่อแม่ง unique เกิน
อ่า
ได้อย่างไรมึงตั้งชื่อคลิปว่ามนต์ดำพ่อมึงใครแม่งตั้งชื่อคลิปว่ามนต์ดำบ้างวะ
ได้
ดำแบบ E U M ได้ไง
เฮ้ยโอ้โหเสียงกูแม่งโคตรเบา
แล้วกดเริ่มเร็วกดเริ่มเร็ว
มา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 
เก็บไปด้วย
จอละตั้งชื่อคลิปว่ามนต์ดำ
เอาดิเอายังมาเฮียกู
เดี๋ยวเจอเรชั่นเลยละ
เสียจนเงียบว่ะ
มั่วมั่วเลย
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ไม่กูอยากเป็นเซอร์เลอร์
โอ้โหโอ้โห
ดี
วอลล็อกดีกว่า
รอบนี้กูจะ
ไอ้อะวัวหลอกน้อง
นโมปงปงอ่ะ
ไม่เลือกฝักเลือกฝ่าย
ถ้ามึงยังลัคกี้อยู่วะกูว่ากูว่าคิวเยอะอยู่นะ
มึงกากอะ
มึงมึงมึงอะไรวะมึงฆ่าได้แล้วมึงก็ตายไงมึงไม่ได้ฆ่าแล้วรอดอ่ะ
อ๋อเหรอ อ่ะกูเริ่มมา
เฮ้ยอย่าเพิ่งดิอย่าเพิ่งดิรีบอ่ะรีบอ่ะเฮีย
ตายตายอีกไม่ก็แรงเท่าเดิมไอ้เหี้ย
ใครอยากมาอยู่ทีมนี้บ้างอยากไปอยู่ทีมนู้น
ฮะทีมไหนกูอยู่
ตอนนี้แบร์ เรื่องได้ฉลาดมาก
ไปนึงไปนึง
อยู่กับมึงอยู่กับราชาจอมเมฆเลยเว้ย ราชาพ่อมด
จนกระทั่งกูสูบบุหรี่
ถุงมันเป็นยังไงมาเยอะกู อ่ะโอเคจะได้ไม่เหมือนมาก
แบบนี้
แล้วไม่
อาเซียนอาเซียนไอ้เหี้ย
แล้วทำไมทีมกูมันทำไมทีมกูมันหายไปคนนึงอะ
ตูดแม่ง
โอ้
มันก็มันก็ไม่ครบอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่ไม่แบบมันช่องกลางมันหายไปอะเห็นปะ
กูสลับตัวไก่โมพร้อมกันเลยเป็นแบบนี้
อ๋อ
อะไรเราเชื่ออะไรไร้สาระไอ้เหี้ย เอ๊ะไม่เหมือนไวรัสกัดกินคอมไหมเนี่ย
ทำไมก่อนใช้เซโร่สามทาง ไม่ใช่
อ้าวแล้วทำไมอ่ะแล้วทำไมอ่ะแล้วทำไมอ่ะเออปิดกั้นเหรอ
เขียนเลขเขียนเลขเก้า
โอ้โห
อย่า
รู้อีก
เขียนเลขเก้า
เดี๋ยวกูเติม
นี่ เริ่มได้แล้วเริ่มเริ่มเบอร์พร้อมแล้ว
พร้อมนะพวกมึงพร้อมยัง
บอกในเนี้ยโอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
ทีมมึงช้า
เติมแรงเงาเลขเก้าไปนึง
แทงเงาด้วย
วี อาร์ โซฉลองครบรอบสามสิบไปหกสิบล้านวิว
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่เงาแต่เป็นเป็นขอบอะขอบเลขเก้า นี่ได้แล้ว พร้อมแล้ว
พร้อมนะ
ไปไปไป
พร้อมแล้ว
อ่าได้เริ่มกันสักทีปึ๊บปิดเป็นไหม โอเค โอ้ กูจะทำแบบที่กูเคยทำ
Welcome all sorcerers and warlocks to the Mage Arena. May the best wizard win and let the games begin.
The warlocks have captured the mushroom biome.
เฮ้ย ใครมาเอามัดรูมวะไหนคือมัดรูมไว้คิดดูไม่ออกสักนิดเลยปิดเลยอ่ะเอ้า
Has been slain.
เอ้าเอ้าน้องไอ้เหี้ยไม่บอกหรอกเชี่ยกันช่วยกู
The sorcerers have captured the forest hills.
เดี๋ยวของพวกมึงเลยเพราะกูหยิบบ้านมึงแล้ว
The sorcerers have captured the warlock's base.
ไฟบอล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 เกมเกมเกมปักไว้เลยปักปักเทพอร์ตไว้เลยไฟบอล
The warlocks have forest hills.
ไฟบอลหุยสัตว์คนแรงดิเหี้ยมึงอะไรวะเนี่ย
The warlocks have reclaimed their base.